Zerah Colburn อัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ ผู้เป็นมนุษย์เครื่องคิดเลข แห่งศตวรรษที่ 19 นี่คือตัวอย่างบางส่วนในความสามารถแบบเหนือมนุษย์ของเขา เช่น การคูณเลข 21,734 กับ 543 ซึ่งเขาสามารถให้คำตอบได้ภายในไม่กี่วินาที หรือการหารากที่ 2 ของเลข 106,929 ซึ่งเขาตอบได้ทันทีว่าคือ 327 นอกจากนี้เขายังสามารถบอกได้ว่าตัวเลขใดเป็นจำนวนเฉพาะ และสามารถแยกตัวประกอบของตัวเลขขนาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว ชายคนนี้เขาคำนวณเลขได้เร็ว พอๆกับเครื่องคิดเลข เขาจึงถูกขนานนามว่าเป็นมนุษย์เครื่องคิดเลข เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร มารับชมกันเลยครับ ณ ชนบทอันห่างไกลในรัฐเวอร์มอนต์ สหรัฐอเมริกา เมื่อกว่า 200 ปีก่อน มีเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อ Zerah Colburn ผู้ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นมนุษย์เครื่องคิดเลข เขาสามารถคำนวณเลขซับซ้อนได้ภายในพริบตา ความสามารถพิเศษของเขาทำให้ผู้คนในยุคนั้นต่างตกตะลึง ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์ หรือแม้แต่ชนชั้นสูงของยุโรป จากเด็กชาวไร่สู่เวทีของเหล่านักวิชาการ Zerah Colburn เดินทางแสดงความสามารถไปทั่วอเมริกา และยุโรป กลายเป็นที่รู้จักในฐานะเด็กอัจฉริยะที่ทุกคนต้องการรู้จัก แต่ภายใต้ความโด่งดังนั้น เขาต้องเผชิญกับความกดดัน และคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคต แต่เมื่อเวลาผ่านไปเส้นทางชีวิตของซีร่าไม่ได้จบลงอย่างหรูหราเหมือนความสามารถของเขา แม้จะมีพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนใคร แต่ชีวิตของเขากลับเป็นบทเรียนที่สะท้อนถึงการค้นหาความหมายที่แท้จริงของความสุข ความสงบ และการยอมรับตัวเอง นี่คือเรื่องราวของ Zerah Colburn อัจฉริยะที่ถูกลืมชายผู้เคยเป็นความหวังของโลกคณิตศาสตร์ และในท้ายที่สุดกลับเลือกใช้ชีวิตที่เรียบง่าย เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสำรวจเส้นทางชีวิตของเขา ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวาระสุดท้าย เพื่อค้นหาคำตอบว่า อะไรคือความหมายที่แท้จริงของคำว่า พรสวรรค์ วัยเด็ก วัยเด็กของ Zerah Colburn เป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่ง และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ เขาเกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน คศ 1804 ในเมืองคาร์บอต รัฐเวอร์มอนต์ สหรัฐอเมริกา ครอบครัวของเขามีฐานะค่อนข้างยากจน พ่อของเขาคือ อาเบียคอนเบิร์น เป็นชาวไร่ธรรมดาธรรมดา ที่ไม่คาดคิดเลยว่า ลูกชายคนนี้จะมีความสามารถพิเศษที่น่าทึ่งเช่นนี้ ความสามารถพิเศษของซีราปรากฏขึ้นเมื่อเขามีอายุได้เพียง 6 ขวบ เขาสามารถคำนวณตัวเลขที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำในแบบที่ไม่ธรรมดาสำหรับเด็กวัยเดียวกัน วันหนึ่งเมื่อพ่อของเขาสังเกตเห็นว่าซีราสามารถตอบคำถามการคำนวณ เช่น การคูณเลขสองหลักได้ทันที เขารู้สึกประหลาดใจ และเริ่มทดสอบลูกชายของเขาด้วยโจทย์ที่ยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ยากเพียงใดซีราก็สามารถให้คำตอบได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งความสามารถนี้ไม่ได้เกิดจากการสอน หรือการฝึกฝนจากผู้ใหญ่ แต่มาจากสัญชาตญาณและความสามารถเฉพาะตัวของเขาเอง ความสามารถที่โดดเด่นนี้ทำให้อาเบียตระหนักว่า ลูกชายของเขาน่าจะมีพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนใคร และต้องได้รับการพัฒนาต่อไป จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ครอบครัวคอนเบิร์นตัดสินใจออกเดินทางเพื่อให้ซีร่าได้แสดงความสามารถต่อสาธารณชนหวังว่าจะได้รับความสนับสนุนทางการเงิน เพื่อให้เขามีโอกาสทางการศึกษา และการพัฒนาศักยภาพที่สมควร ตระเวนออกแสดงความสามารถ การที่ครอบครัวคอนเบิร์นเริ่มออกเดินทางไปแสดงความสามารถในหลายเมือง เช่น บอสตัน นิวยอร์ก และฟิลาเดลเฟีย การแสดงของเขาสร้างความประทับใจให้กับผู้คนอย่างมาก เพราะในยุคนั้นยังไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์อย่างละเอียด นักวิชาการและบุคคลทั่วไปจึงต่างรู้สึกทึ่งกับการที่เด็กคนหนึ่งสามารถคำนวณเลขที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว พวกเขามักจะทดสอบซีราด้วยการให้โจทย์การคูณตัวเลข 3 หลัก หรือ 4 หลัก ซึ่งเขาสามารถตอบได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์ของ Zerah Colburn เป็นสิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นในฐานะ อัจฉริยะการคำนวณ หรือมนุษย์เครื่องคิดเลข ในวัยเด็กเขาไม่เพียงสามารถคำนวณเลขอย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังทำได้ในลักษณะที่ดูเหมือนเกินขีดจำกัดของมนุษย์ธรรมดาทั่วไป ความสามารถนี้ทำให้เขากลายเป็นจุดสนใจอย่างรวดเร็วในสมัยนั้น โดยเฉพาะเมื่อเขาได้แสดงความสามารถในเมืองต่างๆ ต่อหน้า นักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ และสาธารณชน ซึ่งต่างประทับใจกับสิ่งที่เขาทำได้ ความสามารถพิเศษของเขารวมถึงการคำนวณเลขในระดับที่ยากและซับซ้อน เช่น การคูณตัวเลขหลายหลัก การหารและการถอดรากที่ 2 และ 3 ซึ่งเป็นสิ่งที่แม้แต่นักคณิตศาสตร์ หรือผู้ใหญ่ในยุคนั้น ก็ยังต้องใช้เวลาคำนวณซีราสามารถคำนวณตัวเลขได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้กระดาษ หรือเครื่องมือใดๆช่วยเขาเพียงแค่นึกถึงตัวเลขในจินตนาการและสามารถให้คำตอบได้ทันที ตัวอย่างที่ชัดเจนของความสามารถพิเศษนี้เกิดขึ้น เมื่อมีผู้ทดสอบให้เขาคำนวณค่าถอดรากที่ 2 หรือ 3 ของจำนวนที่มากถึง 6 หลัก ซีราสามารถให้คำตอบได้ในไม่กี่วินาที นอกจากนี้เขายังสามารถตอบคำถามที่เกี่ยวกับการหาจำนวนเฉพาะ หรือการบวกและการลบจำนวนมหาศาลได้อย่างแม่นยำ ซึ่งความแม่นยำและความรวดเร็วนี้ไม่มีใครสามารถเทียบได้ และไม่ได้อาศัยเทคนิคการคำนวณที่ถูกสอนหรือศึกษาในยุคนั้น นักวิชาการหลายคนที่เห็นความสามารถของซีราต่างพยายามศึกษา และทำความเข้าใจว่าเขามีวิธีการคิดและการคำนวณอย่างไร แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ชัดเจนว่าความสามารถนี้มาจากไหนซีราเองก็ไม่สามารถอธิบายได้เช่นกัน เขาเพียงแค่รู้สึกถึงคำตอบที่ถูกต้องออกมาทันที โดยไม่ต้องคิดคำนวณตามขั้นตอนเหมือนคนทั่วไป แม้แต่บุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างเบนจามิน รัช แพทย์และนักปรัชญาชื่อดังของอเมริกาในยุคนั้น ยังต้องเดินทางมาพบซีราเพื่อดูการแสดงความสามารถของเขา โดยหวังว่าจะเข้าใจถึงธรรมชาติของความอัจฉริยะนี้ เบนจามิน รัชเชื่อว่าซีราอาจจะมีส่วนสมองที่ทำงานต่างจากคนทั่วไป และมีความสามารถพิเศษที่มาจากปัจจัยทางพันธุกรรม หรือสิ่งแวดล้อมในวัยเด็ก ในปี 1810 เมื่อซีราอายุได้ 8 ขวบพ่อของเขา ตัดสินใจพาลูกชายเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังประเทศอังกฤษ การเดินทางครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของซีราอย่างสิ้นเชิง ในลอนดอน ซีร่าได้แสดงความสามารถต่อหน้าสมาชิกของราชวงศ์อังกฤษ นักวิทยาศาสตร์ และบุคคลสำคัญมากมาย หนึ่งในการแสดงที่น่าจดจำที่สุดของซีร่าคือการแสดงต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าจอร์จที่ 3 และพระราชินีชาร์ลอต เขาสามารถตอบคำถามทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนได้อย่างถูกต้อง และรวดเร็ว สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้ชม ราชสำนักอังกฤษถึงกับเสนอให้การสนับสนุนทางการเงินเพื่อการศึกษาของซีร่า ในระหว่างที่อยู่ในอังกฤษ ซีร่าได้เข้าเรียนที่เวสต์มินสเตอร์สคูลซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับการศึกษาอย่างเป็นระบบ แม้ว่าความสามารถในการคำนวณของเขาจะยอดเยี่ยม แต่ซีร่ากลับพบว่าตนเองมีความสนใจในการเรียนภาษามากกว่าคณิตศาสตร์ การศึกษาที่เวสต์มินสเตอร์สคูลเปิดโลกใหม่ให้กับซีร่าเขาได้เรียนรู้ภาษาละตินกรีก และภาษาอื่นๆ นอกจากนี้ยังได้พัฒนาทักษะทางสังคม และได้พบปะกับเพื่อนใหม่มากมาย อย่างไรก็ตามชีวิตของเขาไม่ได้ราบรื่นนักการที่ต้องแสดงความสามารถทางคณิตศาสตร์อยู่เสมอ ทำให้เขามีเวลาน้อยลงสำหรับการเรียนและการใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไป หลังจากอังกฤษอาเบียพาซีร่าเดินทางไปยังฝรั่งเศส ที่นั่นซีร่าได้เข้าเรียนที่ปารีสและยี่นโปเลียน และได้พบกับนักคณิตศาสตร์ และนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังหลายท่าน การแสดงความสามารถของเขาในปารีสได้รับความสนใจอย่างมากจากแวดวงวิชาการ นักวิทยาศาสตร์หลายท่านพยายามศึกษา และทำความเข้าใจวิธีการคำนวณของเขา แม้ว่าการเดินทางในยุโรปจะประสบความสำเร็จในแง่ของชื่อเสียง และความสนใจจากสาธารณชน แต่สถานการณ์ทางการเงินของครอบครัวคอนเบิร์นกลับไม่ดีนักรายได้จากการแสดงไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และค่าเล่าเรียน ในที่สุดอาเบียจึงต้องตัดสินใจพาซีร่ากลับสหรัฐอเมริกาในปี 1816 เมื่อกลับถึงอเมริกา ซีร่าได้เข้าศึกษาต่อที่ University of Vermont ด้วยการสนับสนุนจากผู้อุปถัมภ์หลายท่าน ในช่วงนี้ความสนใจของเขาหันเหไปทางด้านศาสนาและภาษามากขึ้น เขาเริ่มห่างจากการแสดงความสามารถทางคณิตศาสตร์ และมุ่งเน้นการพัฒนาตนเองในด้านอื่นๆ ช่วงวัยรุ่น ในช่วงวัยรุ่น ซีร่าเริ่มสูญเสียความสามารถในการคำนวณที่เคยมีมา แต่เด็ก แม้ว่าเขายังคงมีทักษะทางคณิตศาสตร์ที่ดี แต่ความเร็วและความแม่นยำในการคำนวณลดลงอย่างมาก นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่า การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเกิดจากการที่สมองของเขาพัฒนาไปในทิศทางอื่น หรืออาจเป็นผลจากการที่เขาไม่ได้ฝึกฝนความสามารถนี้อย่างสม่ำเสมอ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นซีร่า คอนเบิร์นยังคงเป็นที่สนใจของผู้คนในฐานะอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ แต่ชีวิตของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปเช่นกัน หลังจากจบการศึกษาซีร่าตัดสินใจ เข้าสู่เส้นทางการเป็นนักเทศน์นิกายเมธอดิสต์ เขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในการเผยแพร่ศาสนา และสอนหนังสือ ในช่วงนี้เขาได้แต่งงานและมีครอบครัว แม้ว่าจะไม่ได้ใช้ความสามารถทางคณิตศาสตร์ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ แต่เขาก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ในปี 1833 ซีร่าได้เขียนหนังสือเล่าประวัติชีวิตของตนเอง ชื่อ A Memoir of Zerah Colburn หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่บันทึกเรื่องราวชีวิตของเขา แต่ยังให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิธีการคำนวณ และกระบวนการคิดของเขาในวัยเด็ก หนังสือเล่มนี้กลายเป็นเอกสารสำคัญสำหรับการศึกษาเรื่องเด็ก อัจฉริยะ และความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์ อย่างไรก็ตามชีวิตของเขาในฐานะอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์ ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คาดหวัง ความสามารถพิเศษที่เขามีดูเหมือนจะไม่ช่วยสร้างรายได้ หรืออาชีพที่มั่นคง เขาประสบปัญหาในการหาเส้นทางชีวิตที่มั่นคง และไม่มีโอกาสในการใช้ความสามารถที่โดดเด่นนี้ในวิชาชีพ ความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ของเขาที่เคยทำให้เขาโด่งดังในวัยเด็กไม่ได้เป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จทางการเงินในระยะยาว กลับกลายเป็นเพียงอดีตที่ไม่นำมาซึ่งความมั่นคงในปัจจุบัน วาระสุดท้าย ในช่วงบั้นปลายชีวิต Zerah Colburn ยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และหันไปทำงานอื่นๆ เพื่อหารายได้เพิ่มเติมสำหรับครอบครัว ถึงแม้ว่าเขาจะมีความสามารถพิเศษ แต่ซีร่าเลือกใช้ชีวิตที่สงบ และเรียบง่ายในฐานะนักบวชและพ่อของครอบครัว การเป็นที่รู้จักในอดีตกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เขาเก็บไว้ เขามีชีวิตที่สงบสุขกับครอบครัวของเขา แม้ว่าจะไม่ได้มีความสำเร็จทางการเงินมากนัก ชีวิตของซีร่าจบลงเร็วกว่าที่ควรจะเป็น เขาเสียชีวิตด้วยโรควัณโรคในปี 1839 ที่เมืองนอริชรัฐแฟร์มง ขณะมีอายุเพียง 34 ปี แม้ว่าจะจากไปเร็ว แต่เรื่องราว และความสามารถอันน่าทึ่งของเขายังคงได้รับการจดจำและศึกษาจนถึงปัจจุบัน มรดกที่ Zerah Colburn ทิ้งไว้ให้กับวงการวิชาการนั้นมีค่ามากกว่า เพียงความสามารถในการคำนวณ กรณีของเขาเป็นหนึ่งในตัวอย่างแรก ๆ ที่ได้รับการบันทึก และศึกษาอย่างละเอียดเกี่ยวกับเด็กอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ วิธีการคิดของซีร่านั้น แตกต่างจากนักคณิตศาสตร์ทั่วไป เขาไม่ได้ใช้สูตรหรือกฎทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน แต่อาศัยความเข้าใจเชิงความสัมพันธ์ของตัวเลขที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เมื่อถูกถามถึงวิธีการคิด เขามักจะตอบว่าเห็นคำตอบปรากฏขึ้นมาในใจโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นลักษณะที่พบได้ในเด็กอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์คนอื่นๆ เช่นกัน ในช่วงที่อยู่ในยุโรป นักวิทยาศาสตร์หลายท่านได้พยายามศึกษา และทำความเข้าใจวิธีการคิดของซีร่า พวกเขาพบว่าความสามารถของเขาไม่ได้เกิดจากการท่องจำหรือการฝึกฝน แต่เป็นความสามารถที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ การค้นพบนี้นำไปสู่การตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับการพัฒนาของสมอง และความสามารถทางคณิตศาสตร์ในเด็ก ทำไมความอัจฉริยะหายไป ความสัมพันธ์ระหว่างซีร่ากับพ่อของเขา เป็นประเด็นที่น่าสนใจ และถูกถกเถียงมาจนถึงปัจจุบัน ในขณะที่อาเบียคอนเบิร์นพยายามส่งเสริม และแสวงหาโอกาสให้ลูกชาย แต่การนำเด็กวัย 6 ขวบออกเดินทาง แสดงความสามารถไปทั่วโลก ก็ส่งผลกระทบต่อพัฒนาการด้านอื่น ๆ ของซีรา การขาดโอกาสในการใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไป และความกดดันจากการแสดงอาจเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เขาหันหลังให้กับความสามารถพิเศษของตนเองในภายหลัง การตัดสินใจเป็นนักเทศน์และครูสอนภาษาแสดงให้เห็นว่าความสุข และความสำเร็จในชีวิตไม่จำเป็นต้องผูกติดอยู่กับความสามารถพิเศษที่มีมาแต่กำเนิด ผลกระทบของซีราต่อวงการวิชาการยังคงดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน การศึกษากรณีของเขาช่วยให้นักการศึกษาเข้าใจว่าการเรียนรู้อาจเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ และบางครั้งความสามารถพิเศษก็อาจปรากฏขึ้น โดยไม่ต้องผ่านการเรียนรู้อย่างเป็นทางการ เรื่องราวของเขาเป็นทั้งแรงบันดาลใจ และบทเรียนสำหรับการพัฒนาความเข้าใจ เกี่ยวกับความสามารถพิเศษของมนุษย์ ซีราได้พบกับความสงบในชีวิตผ่านการอุทิศตนเป็นนักบวช แม้ฐานะทางการเงินจะไม่มั่นคง และเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเลี้ยงดูครอบครัว แต่เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และซื่อสัตย์ต่อทางที่เขาเลือกเสมอ Zerah Colburn อาจจะไม่ใช่ผู้ที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน หรือมีชื่อเสียงยาวนานในวิชาชีพ แต่เขาทิ้งไว้ ซึ่งบทเรียนสำคัญถึงความหมายของการตามหาความสุข และความพึงพอใจในชีวิต ความอัจฉริยะของเขาถูกจดจำในประวัติศาสตร์ แต่สำหรับซีราแล้ว ความรักในครอบครัว และความสงบในจิตใจคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด สุดท้ายแล้ว ชีวิตของ Zerah Colburn ได้สอนเราว่าการเป็นอัจฉริยะนั้นอาจไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของชีวิต แต่การค้นพบความหมายที่แท้จริง และความสุขที่อยู่ใกล้ตัวต่างหาก คือสิ่งที่ยั่งยืนตลอดไป ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ หากคุณชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ